มันสิออกบ่ออก
สวัสดีครับ จะมารีวิวการกินน้ำมะพร้าวนะครับ
ตอนนี้กำลังจะทานน้ำมะพร้าวนะคะ
อืมกำลังจะทานน้ำมะพร้าว
ทางหลวงที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้มีโชคลาภขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เราต้องกินกับนวลมันนะครับ
แม่นตะกี้ก็นวดมัน
มันเสียบ
แซ่บน้ำมัน
กล้ากินน้ำมะพร้าวไหม จ้า ดูดสิ รีวิวสิอย่ารีวิวเสียงดังนะ
ยัง
บอกเลยว่าจะรีวิวเสียงดัง
ใช่ตัวเพิ่นยังหลวงเนาะ
แซ่บแซ่บบอกแซ่บบ่แซ่บบอกแซ่บ
จะรีวิวเสียงดังนะ
นะครับเราต้องรีวิวการกินน้ำมะพร้าว
อืม
เราต้องใช้บ่วงนะครับ
ใช่อันนั้นบวงนะคะ
อืม
ภาษาบ้านเฮาอื่นซ่อง
ส่วนแกะ
ส่วนจ้ะ
โอ้เย็นดีขนาด
จ้ะค่ะเอาเย็นที่สุดนะ
เย็นที่สุด
อร่อยไหมคะ เท่าไหร่คะ สิบบาทค่ะหมูค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าน้ำมะพร้าวนี่
สุดยอดน้ำมะพร้าว
มันยังเป็นขี้มูกอยู่นะครับ
มีจ้าเน้นเพิ่นมาจ้ะ
นี่บ่
เป็นได้ลูกค้าคอยมาแล้วบ่
ฮะ
มาแล้วบ่
แม่น้องคนของเจ้าบ่ได้เว้ยเจ้าของเจ้าของเจ้าไม่เจ้าคน
สองคน สอง เพิ่นมาอยู่
บ่บ่หันมา
อุ้ยไปดู พี่น้ำเตือนเรา เนี่ย ปลาขี้เน่าเลย
ปลาจีน่า
บ่เป็นหยังทางน้ำแข็งไว้
ซื้อปลาเหรอคะ
ค่ะเพิ่นซื้อปลาค่ะขาดอีกห้าบาทได้พวกสองร้อย
ปลาหยังคะ
ปลาอีกำบานเท่าอื่นปลาเพีย
ตัวเดียวนี่แหละ
ปลาตัวเดียวนะคะอันนี้ค่ะ
ปลาเพียปลากำปลาอีตุ
ปลาเพียปลาอีกำนะปลาอีตูบ้านเท่าอื่นปลาอีตู
ภาษากลางกันปลาอีตุหรือเปล่า
ปลาอีกำบ้านเขาอื่นปลาอีกำ
มันคอยเอิ้นปลากิ
บ่อีตูบ่
ปลาปลากำปลากำ
ปลาอีกำปลาบ่
ปลากำปลาเพียภาษากลางยังปลาอีตุ
ปลาอีกห้าบาทได้สองร้อย
เฮ้ยโตเรียนวิทย์คอมอยู่บ่
แซ่บได้ค่ะซอยก็แซ่บ
โอ้ยจำกันบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
จำบ่ได้
เพื่อนกันเอ็นตะเกียง
จำคนรอบ่ได้บ่ผู้เบาขี้ดื้อ
เป็นยังคือมื้อนี่ ระยะถ่ายรูป
เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์
ยังออก
บ่บ่
นักวิชาการคอมพิวเตอร์
อยู่ไส
อยู่โรงพยาบาลสมระ
นักวิชาการคอมพิวเตอร์
หมอนี่อยู่
ก็ได้เห็นงานดีเลยวะ
เนื้อหนาเนื้อหนา
สงสัยอยู่
สองหมื่นบ่ ในเดือน
หมื่นกว่าบาทหมื่นกลางๆนี่แหละอยู่ห้องสี่บ่ห้องสี่แม่นบ่คิดดูว่าตัวอยู่ห้องสี่บ่
ทานนะคะ
ห้องสี่ห้องหกว่ะ
หนึ่งจุดเท่าใด
เพิ่นจะจำได้อยู่เพิ่นก็ถาม
เอ้ยจุดเท่าใด
ห้องหกห้องหก
เพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นว่าฮู้จักกันอยู่
หนึ่งหนึ่งจุดหกบ่
คนบ้านเดียวกันนะคะ
เราก็หลงๆแหน่คือกัน
บ่